สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปเกี่ยวกับ vivo รุ่นใหม่นะครับ ก็คือ vivo V สามสิบ กับ V สามสิบ Pro นะครับสองรุ่นนี้จะเปิดตัวในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ แต่ราคามาแล้ว โปรโมชั่นมาแล้ว สเปคก็มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สำหรับ vivo V สามสิบ กับ V สามสิบ Pro เนี่ยนะครับ รอบนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปนะ ก็คือ V สามสิบ เนี่ยก็ยังคงโดดเด่นในเรื่องการถ่ายภาพคนถ่ายเรื่องของ Portrait เหมือนเดิม แต่ว่าพอเป็น V สามสิบ Pro เนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกของทาง vivo เลยนะครับ ที่เขาใช้ V Series แล้วก็กล้องเนี่ยไป Co-engineer with ZEISS นะครับ ปกติ ZEISS จะอยู่ใน vivo X Series อย่างตัว เอ็กซ์ ร้อย เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Pro ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ รอบนี้ในรุ่นกลางมีรองรับตัว ZEISS แล้วนะครับ ก็เขาบอกว่ามันจะทำให้การ Portrait เนี่ยดูโปรมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปตัวเครื่องของ vivo V สามสิบ กับ V สามสิบ Pro นะครับ จากทางหน้าเว็บของทาง vivo เลยนะครับ ตัว Pro มี สาม กล้อง แล้วก็เป็นจะมีโลโก้ ZEISS แปะอยู่ ถ้าเป็นตัว vivo V สามสิบ ก็จะเป็นแค่ โอ ไอ เอส แล้วก็มีแค่ สอง กล้องเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาเลื่อนมาดูกันดีกว่า เขาก็บอกนะว่าช่วง สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเปิดจองแบบ Early Bird นะครับ มีโปรโมชั่นด้วยเดี๋ยวให้ดูตอนท้ายนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาจะเป็นงานเปิดตัว แล้วคิดว่าเครื่องน่าจะส่งมอบหลังจากนั้นนะครับ นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ vivo และ ZEISS นะครับพัฒนาการถ่ายภาพร่วมกันใน V Series ปกติ V Series มันจะแบบเป็นแค่ Aura Light Portrait นะครับ โดยตัว Aura Light Portrait ยังมีเหมือนเดิมนะ แล้วก็นี่เขาให้ดูว่าเวลาถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับ หนึ่ง เท่าในโหมดตัว Portrait แล้วก็จะมีตัวโหมด สอง เท่านะครับ ซึ่งไอโหมด Portrait แล้วก็โหมดเลนส์ ZEISS ต่างๆเนี่ยจะมีเฉพาะแค่ V สามสิบ Pro เท่านั้นนะ ตัว V สามสิบ จะไม่ได้ตัวเลนส์ ZEISS แล้วก็ในเรื่องของตัว bokeh ต่างๆด้วยนะครับนี่ก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะสำหรับตัวภาพถ่ายต่างๆนะครับ ภาพถ่ายกลางคืนเนี่ยถ้าลักษณะนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับ การเก็บรายละเอียดทำได้ดี ซึ่งต้องมารอลุ้นตัวจริงอีกทีนึงนะครับ ซึ่งเครื่องรีวิวเราก็น่าจะได้มาเหมือนกันโอ้ดู bokeh อย่างเวอร์เลยนะครับ อันนี้เป็น bokeh ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว ZEISS ที่เป็นตัวซอฟต์แวร์ที่อยู่ในตัวเครื่องเลยนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆอ่ะช่วงหลังมานะครับ ตัวซอฟต์แวร์กล้องถ่ายภาพของ vivo V Series เนี่ย จริงๆมันก็ถอดมาจาก X Series นะ แค่มันตัดโหมด ZEISS ออกไปเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จุดเด่นอย่างที่ได้บอกไปนะครับ Aura Light Portrait ยังคงมีอยู่นะครับนั่นคือไฟวงแหวนตรงนี้ ซึ่งสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิได้นะครับ เห็นป่ะพอตอนที่เรา scroll ในเว็บไปมันจะมีแบบว่าเป็นไฟขาวไฟเหลือง อันนี้เหมือนไฟสตูดิโอเลย แล้วก็ไฟตัวนี้สว่างมากขึ้นไปอีก คือก่อนหน้านี้ใน V ยี่สิบเก้า เนี่ย ผมว่าไฟก็สว่างมากแล้วนะ เขาบอกว่าตัวนี้จะสว่างยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็ทำให้การถ่ายกลางคืน หรือว่าในการถ่ายสภาพแสงปกตินี่แหละ เราเหมือนมีไฟสตูดิโอเลย สามารถเปลี่ยนอารมณ์ของภาพได้เลยนะครับ อย่างรอบที่แล้วเนี่ยเราไปรีวิวกันที่เขาใหญ่นะตัว V ยี่สิบเก้า นะครับ ตอนกลางคืนถ่ายในรถเนี่ย เปลี่ยนสีไฟปุ๊บ โทนภาพลุคของภาพเปลี่ยนไปเลยนะครับ ซึ่งยังคงมีอยู่ ซึ่งอันเนี้ยไม่มีใน X Series ด้วยนะครับ ก็ได้เสียแตกต่างกันไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเน้นแบบถ่ายภาพคนเป็นหลักเลย สามารถให้แสงที่สว่างมากขึ้นหรือใช้ในการแก้แสงในบางกรณีได้ด้วยสำหรับตัว Aura Light Portrait นะครับ อย่างเช่นเราไปถ่ายใน Aquarium ยิงแสงสีฟ้าเข้าไปสู้ก็แก้ได้เลยนะครับ เรื่องของตัวดีไซน์เองนะครับ ถ้าเป็น วี สามสิบ อันนี้มี สาม สีนะครับ ก็คือจะมีสีดำ Night Sky Black นะครับ ฝาหลังเป็น texture แบบ Fluorite เอ จี จะเป็นแบบด้านนะครับ ก็ดี แล้วก็จะมีตัวสีเขียวน้ำทะเล Green Sea นะครับ อันนี้จะเป็นแบบแวววาว กับอีกหนึ่งสีก็คือสีขาวมุก Shell White นะครับ อันนี้คือ vivo วี สามสิบ นะ จะมี สาม สี จอเป็นจอโค้ง สาม ดี Curve หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ อันนี้ถ้าเป็น วี สามสิบ ดีไซน์บางนะครับ แบต ห้าพัน รองรับระบบชาร์จเร็วนะครับประมาณนี้สำหรับหน้าเว็บของทาง vivo ดูเหมือนจะหลุดมาไม่ได้เยอะ คือตั้งใจแหละ แต่ว่าไม่ได้บอกหมด แต่ถ้าจะให้บอกหมดเนี่ย มานี่เลยครับ เว็บไซต์ของทาง เอ ไอ เอส เองนะครับ เอ ไอ เอส นี่เป็นเจ้าหนึ่งที่เปิด Pre-order ตัว วี สามสิบ แล้วก็ วี สามสิบ Pro นะครับ เราจะรู้ทั้งแต่ราคา ความจุต่างๆ แล้วก็สเปคแบบคร่าวๆนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัว วี สามสิบ ห้าจี นะครับ เป็น แรม สิบสอง ตัวที่ขายกับทาง เอ ไอ เอส เนี่ยจะเป็นแค่ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับไอ้ราคาปกติเนี่ยมันคือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เอ ไอ เอส ก็ขายทั้ง สาม สีเลยนะครับ ก็จะมีทั้งสี Green Sea สี Shell White แล้วก็สี Night Sky Black นะครับ เขาบอกว่า จัดส่งวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าสั่งจองล่วงหน้านะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด ซึ่งพ้นมาแล้วนะครับ ก็จะได้เครื่อง ยี่สิบสอง แต่ว่าวันนี้ผมอัดคลิปวันที่ สิบเก้า เนี่ย ถ้าเกิดว่าสั่งจองวันนี้ได้เครื่องวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปหลังงานเปิดตัวเลยนะครับ แล้วก็ยังได้ของแถมต่างๆ ของแถมมันเป็นโปรกลางนะ เดี๋ยวมาสรุปกันตอนท้ายอีกทีนึงนะครับ อ่ะ เรามาดูที่ข้อมูลสเปคกันบ้างนะครับ อันนี้เริ่มที่ วี สามสิบ ก่อนนะ วี สามสิบ สเปคตามนี้เลยนะครับ ใช้ชิปเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม ตัวนี้ก็เหมือนเอา เจ็ด Gen หนึ่ง มาปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ เพื่อขายในปีนี้ แรมเป็น สิบสอง นะครับ กล้องเนี่ย กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านนะครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน แล้วก็จะมีตัวกล้อง ห้าสิบ ล้านอีกหนึ่งตัว อันนี้เป็นตัว Ultra Wide Angle นะครับ มีเลนส์มุมกว้างมาให้ หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ เป็นจอโค้งอย่างที่หน้าเว็บของ vivo ได้บอกไปนะครับ ความบางค่อนข้างบางเลยนะครับ เจ็ดจุดสี่หก มิลลิเมตรนะครับ รองรับระบบการชาร์จแบบเสียบสายอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ Flash Charge นะครับ อันนี้ชาร์จเร็วจริงๆนะของ vivo แล้วก็แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Android สิบสี่ ที่ครอบด้วยตัว FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ Global นะครับ ส่วนตัว vivo วี สามสิบ Pro นะครับ วี สามสิบ Pro มีจำหน่ายทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัวสี Night Sky Black นะครับ กับตัวสีขาว Shell White แค่ สอง สีไม่มีสีเขียวนะครับ ตัว วี สามสิบ Pro เนี่ย สิบสองห้าหนึ่งสอง นะครับ ราคาเต็มมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อ เอ เอส จะมีโปรด้วย เดี๋ยวเรามาดูโปรตอนท้ายอีกทีหนึ่ง ส่วนในตัวของตัวสเปคนะครับ ถ้าเป็นตัว วี สามสิบ Pro เนี่ยใช้ชิปเป็น Dimensity แปดพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ แรม สิบสอง กล้องหลังเนี่ยจะมี สาม ตัว ไอ้กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านมีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยจะมีตัว ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ที่เป็นกล้องหลัก เอฟ หนึ่งจุดแปดแปด แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่เป็นเลนส์ Telephoto สำหรับการถ่าย Portrait นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ห้าสิบ ล้านที่เป็น Ultra Wide Angle นะครับ หน้าจอขนาดเท่ากันเลย หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตรนะครับ แบตเท่ากันด้วย ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ Flash Charge แล้วก็ Android สิบสี่ นะครับ ครอบด้วยตัว FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ Global เช่นเดียวกันเลยนะครับ สำหรับตัว vivo วี สามสิบ Pro นะอันนี้ก็จะเป็นกล้อง ZEISS เลนส์ Pro หน่อย แล้วก็ในเรื่องของตัวราคาโปรนะครับ เมื่อซื้อกับ เอ ไอ เอส ก็คืออันนี้สำหรับคนที่ใช้ เอ ไอ เอส อยู่แล้ว หรือว่าอยากจะย้ายมาใช้ เอ ไอ เอส แล้วก็ซื้อเพื่อติดโปรด้วยนะครับ ก็จะมีราคาตามนี้เลย สัญญามีตั้งแต่ หก เดือนแล้วก็ สิบสอง เดือน ถ้าเกิดว่าติดสัญญา หนึ่ง ปีเนี่ยค่าเครื่องมันจะถูกหน่อย ขึ้นอยู่กับว่าสมัครโปรเท่าไหร่ด้วยนะครับ อย่างตัว วี สามสิบ เนี่ยจากราคาปกติเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้โปร Best Buy นะครับ แพ็กเกจเริ่มต้น หกเก้าเก้า เนี่ย ค่าเครื่องก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทสัญญา หก เดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสัญญา สิบสอง เดือน ค่าเครื่องราคาก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ลดไปประมาณสัก สามพัน บาทได้สำหรับ สามพัน กว่าบาทสำหรับตัว vivo วี สามสิบ ที่สมัครแพ็กเกจ หกเก้าเก้า แต่ถ้าสมมุติว่าสมัครแพ็กเกจ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เนี่ย ก็จะค่าเครื่องเหลือ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ แล้วก็จะมีสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าเปิดเบอร์ใหม่ก็จะมีค่าเครื่อง จริงๆโปรมันคล้ายๆกันนะครับ ทั้งสองอันเลย แล้วก็มีผ่อนชำระ นานสูงสุด สามสิบหก เดือนด้วยกันนะครับอ่ะทีนี้ส่วนตัว วี สามสิบ Pro นะครับ วี สามสิบ Pro เนี่ยราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อกับทาง เอ ไอ เอส นะครับ ลูกค้า Best Buy เหมือนเดิมเลย โปรเริ่ม หกเก้าเก้า นะ ถ้าสมัคร หกเก้าเก้า สัญญา หก เดือนนะครับครึ่งหรือว่าสัญญาแค่ครึ่งปีเนี่ยค่าเครื่องจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเซ็นสัญญา หนึ่ง ปีไม่เปลี่ยนโปรไม่ย้ายค่ายนะครับ ก็จะเหลือค่าเครื่องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับ วี สามสิบ Pro นะครับ แล้วก็นอกจาก เอ ไอ เอส ปล่อยข้อมูลมาแล้วนะครับ ทาง Banana เองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าที่เปิดโปร Pre-order ตัว vivo วี สามสิบ แล้วก็ วี สามสิบ Pro นะครับสำหรับ วี สามสิบ เนี่ยมันจะมี สอง ความจุนะครับ ก็คือ สิบสอง สองห้าหก นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ความจุที่มันเยอะขึ้นหน่อยเนี่ย มันก็จะมีเป็นตัวสีดำนะครับ ตัวสีดำ Night Sky Black เนี่ยจะมี สิบสอง ห้าหนึ่งสอง ด้วยสำหรับ วี สามสิบ รุ่นปกติ ราคาจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะมี สอง สี สีขาวกับสีดำนะครับ ที่มี สิบสอง ห้าหนึ่งสอง สำหรับ วี สามสิบ นะ ส่วนตัวสีเขียวเนี่ยจะมีแค่ สิบสอง สองห้าหก นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อกับทาง Banana ก็จะได้โปรหลักเช่นเดียวกันนะครับ ของแถมเดี๋ยวมาสรุปให้อีกทีหนึ่งสเปคก็ ประมาณนี้นะครับที่เขาปล่อยออกมานะครับสำหรับตัวสเปคของตัว vivo วี สามสิบ ห้า จี นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ โปรโมชั่น Early Bird นะครับของ vivo วี สามสิบ ห้า จี ตัว Pro ยังไม่มีโปร Early Bird ออกมาเลยนะครับ ตอนนี้มีแค่ วี สามสิบ อย่างเดียวนะครับ วี สามสิบ เนี่ยจองได้แล้วนะครับ ก็สิ่งที่จะได้รับไปนะครับสำหรับโปร Early Bird นะ ของแถมที่จะได้รับไปในโปร Early Bird นะก็คือ vivo ที ดับเบิลยู เอส สาม อี นะครับ มูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ได้ไปเลยสำหรับคนที่จอง Early Bird แล้วก็จะได้ตัว วี สามสิบ ที่เป็น Premium Gift Box นะครับ Premium Gift Box นี่จะมีตัวเคส สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็มี อี วี ไอ พี Card นะครับ ประกันตัวเครื่องเพิ่มเป็น สอง ปี แล้วก็ประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ครั้งภายใน สอง ปีแรกนะครับ ของสมนาคุณมูลค่ารวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทเลยสำหรับ vivo วี สามสิบ ใน Pro Early Bird นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ พรีเซนเตอร์ก็ยังเป็นคุณใบเฟิร์นเหมือนเดิมสำหรับตัว vivo วี สามสิบ แล้วก็ วี สามสิบ Pro ที่รอบนี้ตัว Pro เป็นได้เลนส์ ZEISS ด้วยนะครับ โดยข้อมูลจริงๆก็แทบไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับ แต่ว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็เริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการจริงๆวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ เพื่อนๆคิดอย่างไรกับ vivo วี สามสิบ แล้วก็ วี สามสิบ Pro รอบนี้น่าซื้อหรือน่าโดนหรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ